ท่านที่มีอาการกรดไหลย้อนนะครับรู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดไม่หายนะครับเนื่องจากว่าคุณอาจจะเข้าใจว่าคุณเป็นที่กระเพาะอาหารอย่างเดียวนะครับเลยรักษาไม่ตรงจุดนะครับวันนี้นะครับ UQ Max นะครับตอบโจทย์เรื่องของคนที่เป็นกรดไหลย้อนมากๆ Q Min Gas นะครับซึ่งเป็น trademark จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะช่วยทั้งหมด 6 อาการด้วยกันนะครับอย่างที่ 1 คือดูแลแผลในกระเพาะอาหารนะครับอย่างที่ 2 ยับยั้งแบคทีเรีย H. pylori ที่เป็นสาเหตุทำให้กระเพาะอาหารติดเชื้อ แล้วอาจจะลุกลามเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้นะครับอย่างที่3นะครับจะดูแลเรื่องของกระชับหูรูดนะครับลดการที่กรดกระชอกขึ้นมานะครับอย่างที่ 4 ดูแลกรดแก๊สในกระเพาะอาหารนะครับอย่างที่ 5 ดูแลระบบลำไส้นะครับมีพรีไบโอติกด้วยนะครับอย่างที่6นะครับดูแลเรื่องของตับอ่อนให้ผลิตน้ำดีได้มากขึ้น การย่อยไขมันจะทำได้ดีขึ้นคนที่มีอาการท้องอืดแน่นหรือว่าท้องป่องนะครับอันนี้เกิดจากการที่ตับนะครับผลิตน้ำดีไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้อยู่แล้วก็ดูแลมาหลายอย่างแล้วไม่ดีขึ้นนะครับ UQ Max นะครับเพียงแค่ 890 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูแลได้ทั้งหมด 6 อย่างเลยนะครับวันนี้สนใจทักเข้ามาตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ตอนนี้ได้เลย